สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonderpeach นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะมาพบกับถูกและดีตอนที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของคิ้วกัน สำหรับงานคิ้วที่ถูกและดีใน drugstore นะคะใน range ที่ราคาไม่สูงมากไม่ถึงห้าร้อยบาทนี่มีเยอะมาก และส่วนใหญ่พี่ก็จะใช้แต่ของที่ไม่แพงนะคะเพราะเราเคยซื้อของแพงมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ฉันเสียตังค์ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีของแพงหลายชิ้นที่พีชลองไม่ว่าจะเป็น Anastasia MAC Bobbi Brown อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่ามันมีทางเลือกที่ถูกกว่าแล้วก็ดีพอๆกันให้เราได้ใช้กันนะคะโดยที่ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงิน คือจะบอกง่ายๆว่ามันมีเยอะมากพี่ก็จะขอเลือกแบบไม่เกินสิบชิ้นแล้วกันเนาะที่คิดว่าแบบถูกใจมากที่สุดเลยนะคะมาแชร์เพื่อนๆจริงๆถูกและดีมันมีมันมีเยอะมากเลยอะแต่ว่าเอาที่ถูกใจด้วยละกันเพราะไม่งั้นมันจะเยอะจนเกินไปนะคะโอเคเรามาเริ่มที่ดินสอเขียนคิ้วกันก่อนดีกว่าเพราะมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็ เอ่อทุกคนควรจะมีเอาเป็นแบรนด์แรกดีกว่าอันนี้เป็นแบรนด์ที่ดินสอเขียนคิ้วทำมาได้ดีมากตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่าแบรนด์นี้มัน มันเฮ้ยมันดี พี่มีสามรุ่นเลยอะอันนี้นะคะก็คือ Ashley อันนี้จะเป็นแบบที่มีเมจิกด้วยแล้วก็มีดินสอด้วยนะคะนี่เป็นดินสอ auto กับแปรงแล้วก็นี้ก็เป็นดินสอ auto อย่างเดียวไม่มีแปรงนะคะโดยส่วนตัวแล้วนะพีชจะชอบแบบที่เป็น auto แล้วก็มีหัวแปรงมากที่สุดนะคะเพราะด้วยว่าดินสอมันเนี่ยเป็นเหมือนอันกลมๆอะค่ะกลมๆเล็กๆแล้วก็ เหมือนเขียนง่ายเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะสีค่อนข้างอ่อนนะคะเขียนง่ายแล้วก็ มันมีแปรงมาให้ช่วยในการเซตทรงได้นะคะแต่ทั้งสองอันที่เหลือเนี่ยก็ดีอันนี้อันนี้จะเป็นแบบเหมือน ทรงนิยมอะค่ะที่มันเป็นแบนๆเนาะก็จะให้เหมือนรูปทรงที่ชัดขึ้นนะคะสุดท้ายเนี่ยใครที่แบบเป็นคนที่เขียนคิ้วแล้วรู้สึกมันไม่ติดทนเลยนะคะแบบที่เป็นเมจิกด้วยมันก็ดีตรงที่ว่ามันจะช่วยเพิ่มความเข้ม จริงๆอันนี้ก็ดีเพราะดินสอมันเหมือนกับแบบแบบ auto อันแรกที่พี่ใช้อะเนาะคือค่อนข้าง work นะคะส่วนเมจิกเนี่ยจะบอกว่ามัน มันทน เมจิกมันทนมากแต่ข้อเสียเลยคือสีมันเข้มแล้วถ้าเขียนพลาดคือมันพังมันไม่ได้ปังนะจ๊ะมันพังนะคะ ก็ถือว่า Ashley มันเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีอันหนึ่งนะคะหาได้พีชว่าน่าจะเป็นร้านแบบร้านเจร้านตู้แล้วก็ เอ่อ EVEANDBOY ก็น่าจะมีแล้วนะคะพีชว่ามัน work มากเป็นแบรนด์แบรนด์ไทยเนาะที่ถูกและดีนะคะ ต่อมานะคะมากันที่แบรนด์ไทยที่ถูกและดีอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือ Gino McClay นะคะรุ่นเอ่อ อันนี้คือรุ่น The Professional Makeup นะคะ Triangular Brow Pencil นะคะเป็น เป็นดินสอ อย่างนี้ทรงทรงมาตรฐานพี่ขอเรียกว่าทรงมาตรฐานแล้วกันนะคะทรงที่เขานิยมกันก็คือแบนๆคือสีมันชัดมากแล้วก็เนื้อดินสอดีติดทนวันนี้ก็เขียนด้วยในลุคนี้นะคะ happy มากรู้สึกว่ามันเป็นดินสอที่ดีมากคือพี่เคยใช้ Beauty Buffet แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น auto แบบหัวเล็กๆอันนั้นก็ดีแต่รู้สึกว่าเนื้อมันจะครีมแบบครีมไปนิดนึงแล้วมันจะทำให้แบบ ติดทนน้อยกว่าอันนี้คือมันกึ่งแข็งกึ่งครีมแล้วมันก็เขียนง่ายนะคะสีชัดติดทน ดีงามนี่ก็คือเขียนเป็นลุคนี้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วที่ถูกและดียี่ห้อหนึ่งนะคะก็คือ Merrez'ca นะคะอันนี้คือ Perfect Slim Eyebrow นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันแค่ หนึ่งจุดห้า มิลคือมันเล็กมากแล้วก็เนื้อดีมากคือเขียนได้แบบเรียงเส้นนะคะเหมือนแบบ เขียนเส้นได้เรียงเส้นเลยค่อนข้างดีแล้วก็ที่สำคัญมันมีแปรงมาให้แล้วก็ด้ามเล็กมาก กลัวหักเหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่หักเลยอะคือประทับใจตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแต่บอกว่ามันมันเล็กอะอารมณ์ประมาณแบบอนาตาเซียเนาะดี ไม่ได้เขียนอันนี้นะแต่ว่าใช้มาเยอะหลายลุคแล้วนะคะชอบค่ะ จริงๆอีกอันหนึ่งพีทไม่มีแล้วตรงนี้อ่ะมันคือ Cosluxe นะคะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีอีกอันหนึ่งแล้วก็ดังมากๆคล้ายๆกับ Merrez'ca เลยแต่ว่า Cosluxe มันจะมีสีอ่อนให้เลือกนะอันนั้นคือข้อดีแล้วก็เส้นเล็กเขียนง่ายติดทนนะคะ ถูกและดีอย่างต่อไปเรามาที่แบบฝุ่นในการเซตคิ้วนะคะ พี่ใช้มาหลายตลับแล้วนะคะนั่นก็คือ Kate นะคะ Designing Eyebrow N นะคะเป็น palette set แบบ เขียนคิ้วเป็นฝุ่นเอาไว้เซตคิ้วนะคะไม่ไร้ดังก็ได้คือตลับอันเล็กแต่ว่าใช้ได้นานนะคะเป็นเหมือนยอดนิยมอะเป็นแบบ forever ที่ไม่รู้จะซื้ออะไรก็กลับมาซื้ออันนี้มันก็คือ work นะคะแล้วเขามีสองสีคือสีมัน มีกลางๆเข้มจนถึงอ่อนอีกอีกเบอร์หนึ่งจะอ่อนนะคะก็ไปลองดูก็ได้ค่ะค่อนข้างดีเลยนะคะ พี่ไม่สามารถใช้แบบฝุ่นอย่างเดียว ในการเขียนคิ้วได้คือพี่ต้องใช้ทั้งแบบฝุ่นแล้วก็แบบดินสอคือลงดินสอก่อนแล้วก็ลงฝุ่นทับอะไรอย่างเงี้ยคือ ฝุ่นมันเหมือนเป็น optional แบบเป็นตัวเสริมให้พีชนะคะพี่ไม่สามารถแค่ลงฝุ่นอย่างเดียว เสียดายอ่ะบางทีลงฝุ่นมันช่วยเรา soft ขึ้นแต่พีชเนื่องจากขนคิ้วมันค่อนข้างเข้มแล้วค่อนข้างชัดนะคะถ้าลงฝุ่นอย่างเดียวไปมันจะดูไม่เต็มคิ้วมันจะดูไม่ไม่แน่นไม่พอดีเนาะ ก่อนที่เราจะไปสู่มาสคาร่าคิ้วนะคะมาถึง brow gel ใครที่มีปัญหาแบบเขียนคิ้วให้ตายยังไงก็ไม่ค่อยติดเลยนะคะ brow gel ก็เป็นอีกอีกอีกชนิดหนึ่งของการเขียนคิ้วที่พีชว่ามันติดทนแล้วก็ มันแต่มันจะมันจะเขาเรียกอะไรนะมันจะเข้มมันจะชัดกว่าการเขียนด้วยดินสอหรือว่าฝุ่นเพราะนั้นมันยัง blend ได้ง่ายแต่อันนี้มันจะเหมือนกับการวาดลงไปเลยนะคะอันนึงที่ตอนนี้อินนะคะเรารู้สึกว่ามันคุ้ม ตัวนี้เลยนะคะ Ter Masterpiece ทรี ดี eyebrow Tattoo Waterproof นะคะ ก็มี สอง สีให้เลือก คือพี่ชอบตรงที่ว่ามันสีอ่อน เหมาะสำหรับผมบลอนด์ก็คือเบอร์สอง Caramel Brown กับสีเข้ม Chocolate Brown นะคะ ที่มันไม่ได้เข้มจัด คือมันเป็นน้ำตาลอะสำหรับคนผมดำหรือคนผมแบบน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะมาก แล้วคนที่แบบผมสีอ่อนลงมาก็ใช้แบบคาราเมลได้เลยอะติดทนด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่แห้งไปเลยทันทีค่ะ เราสามารถยังมีเวลาที่จะมาสามารถ blend มันได้ แล้วก็เซตอาจจะเซตด้วยฝุ่นเบาๆ ให้มันดูไม่ไม่ไม่แน่นจนเกินไปให้มันเบลอๆนิดนึงอะไรเงี้ย เฮ้ยมันดีมันทนมากชอบนะ มาต่อกันที่มาสคาร่าคิ้วนะคะ เรามีผู้เข้าชิงด้วยกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะคะ อันแรกเนี่ยเป็น อดีตลูกรักที่เรารักกันมาก แล้วก็ คืออยู่ๆก็นางก็หายไปจากวงจรชีวิตไม่ค่อยได้มาใช้ แต่ว่ายังเป็นมาสคาร่าที่ดีแล้วก็ประทับใจอยู่นะคะ อันนี้ก็คือ Etude House นะคะ Color My Brow อ่ะอันนี้ข้อดีของมันเลยนะคะ คือแปรงค่ะ แปรงเขาค่อนข้างดีมาก คือเป็นแปรงหัว คือสังเกตหัวมันนะคะ มันจะช่วยให้แบบซอกซอนแล้วก็เหมือนทรงคิ้วเนี่ยจัดรูปได้สวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขนแปรงมันไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้หนาติดกันจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้คิ้วเนี่ยเรียงเส้นสวยงามนะคะ ไอตัวมาสคาร่าเนื้อมาสคาร่าคิ้วมันไม่เป็นปืดปืดปืดเนาะ เพราะบางแบรนด์มาทำออกมาใหญ่เกินไปหรือหัวแบบ หัวเป็นแท่งแบบแท่งตั้งแบบแท่งเขาเรียกนะแท่งแท่งทรงกระบอกอะแล้วพี่รู้สึกว่าอันนั้นอะมันไม่ มันไม่ practical อะคือใช้ไปสักพักเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นปื้ดแล้วมันก็เลอะง่ายนะคะ แต่หัวแบบนี้มันทำให้ เราสามารถที่จะ สร้างความคมที่ปลายหางคิ้วได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ย Etude เขามีให้เลือกหลายสีมาก ก็ไปลองดูให้มันเข้ากับสีผมของเรานะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะพี่พี่ซื้อร้านฮิวมาก็ประมาณ แปดสิบ บาทนะคะ เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท คือไม่ไม่แพงอะไปซื้อที่เกาหลียิ่งถูกประมาณแบบร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอะไรเงี้ย happy นะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะก็คือเมลินดานะคะ Miracle เดี๋ยวแกะออกมาก่อน คือพีชแกะอีกสีหนึ่งไปใช้แต่สีนี้ยังไม่ได้แกะ หัวมันก็จะบอกว่าหัวมันจะคล้ายอันนั้น แต่ว่ามันจะหนาใหญ่กว่านิดนึง แต่ด้วยทรงแปรงอะค่ะพีชชอบแล้วเนื้อมัสคาร่ามันค่อนข้างดีติดทนนะคะ สีเขาก็โอเคนะ มันมีสองเบอร์ มีเบอร์เนี่ยกับเบอร์อ่อนอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างดีค่ะ ต่อมากันที่มาสคาร่าที่หลังๆนี้ใช้หลายลุคมาก คือทุกคนอาจจะเห็นจนเบื่อแล้ว แต่ว่า อยู่ๆก็หยิบมันขึ้นมาไม่ไม่ได้ตั้งใจจะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าเหมือน ชอบตรงหัวแปรงมันเล็กมากนะคะ อันนี้คือ L'oreal นะคะ eyebrow pumper นะคะ นี่ หัวมันเล็กมาก เนี่ยถ้าสังเกตทุกคนสังเกตเห็นคือพี่จะชอบใช้หัวแบบเนี้ย ด้านนี้คือ L'oreal อันนี้คือ Etude นะคะ L'oreal เล็กกว่า Etude อีกอะพีชก็เลยชอบ เพราะว่ามันแบบ มันซอกซอนได้ทุกทุกเส้นทุกเส้นขนทำให้มันเคลือบสีขนคิ้วของเราได้เต็มที่นะคะ แล้วก็แน่น ที่สำคัญเขามีให้เลือกสองสีนะคะ เป็นสีคาราเมล แต่มันมันคือจะบอกว่ายังไงเดียไอตัวนี้เนื้อของมาสคาร่ามันไม่ได้ชัดมาก ไม่ได้เข้มมาก แค่อาจจะช่วยเซตแล้วก็แบบเบลอสีคิ้วได้ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนสีคิ้วได้เหมือนเหมือนตัว Etude Etude จะทำได้ดีกว่านะคะ สุดท้ายมาถึงลูก ลูกรักที่ ชอบมากชอบที่สุดเลยแล้วก็แบบถ้าซื้อเองซื้อซ้ำจะซื้อตัวนี้นะคะ อันนี้คือ Maybelline นะคะ เหมือนเรารู้จักกันหลังเจ้า Etude แต่ชอบมากอะ หัวมันจะประหลาดมากเป็นลูกตุ้มอย่างนี้ แต่จะบอกเลยว่ามันดีมาก คือพีชก็ไม่เข้าใจ วิธีการทำงานของมันนะ แต่ว่าคือปัดออกมาแล้วแบบคิ้วสวยอะคือมันเคลือบได้ทุกเส้นขนคิ้ว แล้วก็สีมาสคาร่าดีมากนะคะ ตัวนี้เป็นสีที่ perfect ที่สุดที่ ชอบสำหรับคิ้วเข้มผมเข้ม คือขนาดผมสีนี้พี่ก็ยังใช้สีนี้ อันนี้เป็นสี dark brown นะคะ แต่เขาจะมีสีอ่อนอีกสีหนึ่งซึ่งพีชรู้สึกว่าสีนั้นมันไม่ work อะคือไม่ชอบสีนั้นนะ แต่ว่าชอบสีนี้มาก ก็ไม่มีเหตุผลใดๆ ดูกันนะคะ เป็นลูกตุ้มอย่างเงี้ย พีชจะอาจจะปัดให้ คือจริงๆปัดไปแล้วนะ จะปัดให้ดูอีกนิดนึง ไม่ได้หยิบมาใช้เท่าไหร่เพราะว่ามัน มันจะหมดแล้ว นี่เป๊ะเวอร์ชอบมาก และนี่นะคะก็คือถูกและดีสำหรับงานคิ้วของพีชนะคะ ยังไม่ดูตอนที่หนึ่ง สอง สามนะคะ พีชจะลิงก์ไว้ให้ชมกันในกล่องเอ่อ description box ข้างล่างนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ และติดตามซีรีส์นี้มาตลอดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีชนะคะ แล้วคอมเมนต์ทายกันดูนะคะ ว่าตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร วันนี้พีชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอในวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องกัน เฮ้ย